ขอให้หลวงพ่อเดิมคุ้มครองทุกคนนะครับ โอ้คนเต็มเลย วันนี้คอนเสิร์ตนะทอมดันดีดูฟรีครับ ยังไงถ่ายรูปหลวงพ่อรวยบูชานะครับ พี่ชายไม่ต้องวางตังค์หรอกครับ ถ่ายได้เลยครับ อยากบูชากลับบ้านคุยกันครับ ห้ามเกินพันนะ ค่าบูชาคิดเอานะครับ ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองด้วยครับ ขอให้หลวงพ่อเดิมคุ้มครองครับ ลงไปจีวรท่านแล้วครับวาดไม่สวยน้องขอโทษทีนะครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ หลวงพ่อเดิมคุ้มครองครับ โอ้คนเต็มเลย วันนี้นะทอมดันดีคอนเสิร์ตดูฟรีครับ ซื้อของเข้าไปกินในคอนเสิร์ตได้ <laughs> ที่โรบินสันลพบุรี งานล้อมวงมันครับ ผมไปวาดจีวรท่านต่อแล้ว ขอให้หลวงพ่อเดิมคุ้มครองครับ หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ เอาเครื่องฟอกอากาศมาด้วย ที่ปิดปากชอบหลุดนะ เครื่องฟอกอากาศถูกๆ <laughs> แต่ใครช่วยอะไรได้หน่อยนะ <laughs> โอเคครับขอให้หลวงพ่อเดิมคุ้มครองครับว่าต่อแล้ว